กวันนี้ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมอามองแอส 3D วันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้กันนะครับ S 1> <S 1> ย,ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดส r i ค e ให้คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วใครสนใจสั่งซื้อเสื้อนะผมก็สั่งได้เลยที่เพจโ o t o ช hop ส่วนใครสนใจปลูตกต้นไม้ด้วยกันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกได้ท่านต่ำ3ามบาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือใครเป็นแฟนพันธ์แทสสุดๆก็สมัครได้เลย450บาทจะได้รับเสื้อฟรี1ตัวด้วยนะครับเฮ้ยมีคนบอกว่าท่าเดินมันน่ารักอะดูดิน่ารักไหม วันนี้เราจะมาเล่นเกมอมองอัศสามดีแบบว่าไม่มีอิมโพสเตอร์นะครับจะเ,เล่นยังไงแจะไปฆ่ากันยังไงเนี่ยก็คือปกติที่เราเล่นก่อนหน้านี้คือให้มีคนนึงไล่ฆ่าใช่ไหมอีกสองคนหนีใช่ไหมแต่นี่คือจะเป็นแบบว่าทั้ง3คนไล่ฆ่ากันเองนะครับตีกันอะใครอยู่คนสุดท้ายถือว่าชนะไปเข้าใจใช่มิ้เข้าใจมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนครับไปกันเลยครับผมไปอาวุธที่ทุกคนจะต้องใช้นะครับก็คือเป็นชาแรงนะทุกคน ให้เราแยกย้ายกันอยู่เลยไปเลยไปแล้วก็นับประมาณสิวิเ็ดเก้าแปดเจ็หกส่สามสองเริ่มาจะหนีหรือจะซว้โอ้โหโอ้โหโอ้เอาอะเอาอเอาอเอาอเอาดัาเอาเอาอบตึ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 ึึตึ ไปแล้วไปแล้วมิ่ง eh ินมิ่งอนมีเงินมีเงินลโอ้ออโอ้โหหน้าเขียวได้แบบว่าเละเลย ไอ้เขียวมันฉลาดว่ะอยให้เราสู้กันแล้วก็มาทีหลังโอ้ยคำทีหลังดังกว่าตั้มตั้มตั้มเออตั้มอออเออเออืออนไลน์จังเลยถ้ามาใช้แฉลงก็สนุกดีนะอะตอนนี้เลือดเขียวน้อยนะครับเราต้องทําการฆ่าให้เขียวตายเพื่อจะได้รีเลือดใหม่นะครับอะเดี๋ยวให้ดาฆ่าดำนายลองดูดิคือเลือดมันสมจริงมากเลยนะว่าคลิปนี้ติดเหลืองไหมจะโดนนะมามาทุกคนรอบที่แล้วคือสีเขียวเป็นฝ่ายชนะมาดูซิว่ารอบนี้ใครจะชะ นะนะครับผมไปแยกย้ายไหมสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มมาฆ่ากันได้เลยนะตอนนี้กําลังเดินเลยเนี่ยโอ้หาไม่เจอเลยเนี่ยซ้ายขวาไม่มีใครสักคนโอ้ยอย่างนี้แอบอยู่แน่ๆเลยวัวแลยขอลองดูว้าวอ้าวปุ๊บสตอะไรน้ำอะไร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 เฮ้ยวิ่งหนียวไปไหนวิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหนเอ้ยวิ่งเอ้ยเอ้ยเอ้

ตายเลยเอาอย่างงี้ดีไหมใครที่ชนะถึง10รอบก่อนคนนั้นก็ชนะไปเลยพอสิบรอบเลยละฉะนันว่าเปลี่ยนอาวุธบ้างดีกว่านะใครที่เชียร์คนไหนนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเชียร์ปอนก็บอกสีเขียวก็ได้เชียร์กุ๊กบอกสีดําหรือว่าเชียร์ผมก็บอกสีแดงนะครับแล้วามาดูซิว่าใครจะชนะในรอบนี้แต่ว่าตอนนี้คือสีเขียวนี่ชนะไปแล้ว2รอบโอ้โหอเดี๋ยวต่อไปเป็นปืนนี่ละกันปืนพก9มมไปเราแยกเลยดีกว่าไปเจดสิบเดก้าาสแปดเจ็ดสิ ห้าสี่สามสองแดงส้มมาตอนนี้นี่อ้าโอ้โหเอาเอาเอาหัวดำเอาหัวดำเอาหัวดำอุ้ยใครจะแม่งกว้างอันนี้ใครจะแม่งกว้าอเฮ้ยเขียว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 มากเขียวมากเขียวมาก ไม่ยไอ่แดงไอ้ดำเขียวชนะไปแล้วนะสามรอบเนี่ยนั่นสิทำไมเราเจอกันไหวจังเลยอะคือเราเจอกันทุกรอบเลยแต่แบบเขียวนี่มาตอนสุดท้ายตลอดเลยเขียวนก็เดงแอยู่นะอ่ะต่อไปปืนลูกโมอ่ะต่อไปปืนลูกโมลูกโมไปย้ายๆๆเลยไอ้ดำในไม่ต้องมาให้เจอแล้วนะแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มไอ้ดำไม่ต้องมาให้เจอนะเว้ยขอเป็นไอ้เขียวอย่ากฆ่าไอ้เขียวก่อนตอนนี้นเขียวคะแนนมันำนำ <c ười> ได้แหละอย่าพูดงั้นสิอย่าลุ้มฉันนะกัน <c ười> นายมันได้ไปตั้งสามคะแนนแล้วนี่พวกฉันยังไม่ได้เลยสักคะแนนเดียวจะว่าไปทำไมมือเป็นมือคน <c ười> <c ười> ไม่ได้ใช่เราเป็นเออเออเจอไอ้ดำไปแล้วไอ้ <c ười> ไอ้ดำไอ้ดำเฮ้ ไอ้ดำนี่ตายแล้วเหรอไอ้แดงไอ้ดำเมื่อกี้พึ่งยิงัดไอ้แดงเลือดแล้วกันเมื่อกี้พึ่งยิงไอ้ดำไปเสร็จเองนะว้าวอันว่าฉันยิงโดนแล้วเลยไม่ตายใช่พึ่งโดนนัดแรกไงอ๋อเออตอนยิงไอ้ดำฉันไม่โดนสักนัดเลยไอ้ดำยิงไม่แม่นเลยตอนนี้เขียวชนะไปสามนะผมส่วนผมชนะไปหนึ่งนะครับอิจฉากันสิ อ่าไปรอบนี้เราจะเล่นระเบิดกันนะครับระเบิดกว้างสีแดงอย่าให้ฉันเจอเจ็ดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มเลยส่อมไฟแป๊บโอ้ยมีคนตาเช็คตาเช็คไว้ก่อนโอ้ยเจ็ีเอว้าเฮ้ยตายเหรอไม่จะไม่ตายจเจ็บมากเลย เขียวอยู่ไหนเขียวเมื่อกี้ยังเห็นเยเขียวเขียวเขียวเขียโอ้โอ้ในไงเห็นระเบดแล้วโอ้ยดดดอะไรดดอะดยโอ้ยโอ้ยปลาเข้ามา ตายแล้วไประเบิดทันหรอระเบิดระเบิดจังเลยระเบิดปัดดิฉันยิงระเบิดไดแล้วจะได้ของแวบของแบบมีลีระเบิดได้บ้างโอ้มีเราไม่ไปเดาลด้ไประเบิดโอ้โหตายตายแล้วล่ะ ตายแล้วไอ้รอบนี้ดําได้คะแนนว่ะนะต่อไปเราจะใช้ปืนหน้าไม้ในการยิงเจือๆเลยหน้าไมา้ย้ญ่ๆดีกว่าไป 5, ไอ่สี <10 S 1> 5, ่ตันเลยห้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง เอ้าทำไมเอามาเมื่อคิดฉันโกงไปนิดหนึงได้อมด้วยนับโกงมากเลยหนึ่งปับดไม่โูนเลยยิงซะแล้วไปย้ายย้ายย้ายมาเก้าแปดเจ็ดหกห้าสอ้ยยังไน่หึงจะตกใจหนิงม่ไม่เสร็จเลยยิ้ยิ้เลย เกิดดัานจังเลยโอ้โหโอ้โหเรงแบบตื่นเต้นนิดนึงไปไยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตามหลังแม่ตามหลังแม่อะไรนี่โอ๊ยอะไรอันนี้อันนี้ซิกแซกซิกแซกเออยตายอุ้ยมีมีนัดมาว่ะมีนัดมาเสริมจำเหรอโอ้โหเต็บลายนัด้จำใช่ไหมถ้าว่าสืบเยอะไปว่าเอาแค่ห้าพอไหม ต่อไปเป็นเปิด RPG เ,เราจะได้กระสุน RPG คนละ10นัดน,นะครับมาเราแยกกันเลยดีกว่าแป1สิบเก้าแปด1หหนต้นโอ้ยอันนี้บอกเลยว่าถ้าโดนทีเดียวนี่อาจจะตายได้อาจจะตายเพราะคนอื่นหรือว่าเราเองก็ได้อุ้ยโดนตัวเองว่านนิดน,นึงโอ้ โอ้ตายเลยอะไรน่ะเออตายเลยโดนสะเก็ดระเบิดดูก่อนว่าอยู่ไหนกันโอ้ตกใจเลยเออเกิดการยิงแต่มองไม่เห็นว่ะทุกคนโอ้โหดูตายแล้วเหรอตายแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยตอนนี้ดำได้เท่าไหร่แล้วคะแนนสามจะได้สามเนี่ยเอ้สามเขียวสามชั้นสองใช่ไหมครั้งนี้นะครั เป็นการใช้ปืนไฟนะครับผมว้ไฟไปไฟก็จะไหม้เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มอื้อเอ้ยไปไม่ได้ใช่มายันเขี้ยวเขียวเขาเขาต้องเป็นเขาต้องเป็นโอ้ยเขียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยแทงตุ๊กาเฮ้ยไอ้อยู่นี่วะก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะทำไมเลื่อนไปรถอ่ะ ยมันรออรอเต็มๆหรอโอ้อ้อ้เอเอ้โอ้วามแรยิงไฟไโอ้เยมันแหลกงแมบเลยเนี่ยเออเออจะกินัอไไม่ตายล้วสเออมันตายยากายเย็นเหลือเกินแล้เปลี่ยนปืนใหม่ดีกว่าไหมรอบนี้จะเป็นปืนที่มันจะยิงยันได้นะผมยิงแบบแสงกระจายนะแล้วก็สามารถทำให้ล่างสนายได้เริ่มเลยแล้วกันสิ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มปืนนี้สามารถยิงแบบปกติได้หรือจะยิงแบบไอ้นี่ก็ได้ปืนสลายก็ได้นะครับยิงได้สองแบบเลยใช่สองแบบเลยใช่เช็คยิงเช็คโอ้โอ้เกือบเกือบโอ้โอ้ายเลยไงโดนปืนชิงตอนนี้ปืนชิงครับโหูดำหลบดำหลบดำหลบ อตายแล้วเขียวอ่ะตอนนี้ดำได้สี่แล้วเอ้ยดำจะชนะแล้วเนี่ยมาทีหลังดังกว่าเปืนนี้มันเป็นปืนน้าแข็งนะครับถ้าเกิดว่ายิงแล้วมันจะแข็งทุกคนเดี๋ยวยิงให้ดูเห็นไหมแข็งเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครโดนยิงแข็งคือแพ้เลยนะอันนี้ 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, เก้าแปดเจ็ดหห้าสี่สมสองหนึ่งเริ่มโอ้โหดีสิปืนดีสิปืน ก็เอาเออเปรี้ยแผลเลยไม่นะเอ้เอ้ยไอ้แนอนนะชันอยู่แล้วแหละก็รำชนะแล้วเฮ้ยมาแก้ชนะเอ้ยมาแก้การแข่งด้วยขอโทษขอโทษเกินใหม่ไม่ได้เป็นแดงนายอยู่ไหนนะเอายิงกันเมื่อกี้ลืมที่เลยเหรอลืมที่ยิงเลยลืม เอ้ย thank you อะไรทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มแสบคอแล้วเนื่องจากตะเบงเสียงแหกปากเยอะเกินไปนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด u b s ส r คร e นะครับส่วนใครอยากซื้อเสื้อที่เพจวัตโ,โตช็อปเลยนะครับผมแล้วก็สมัครสมาชิกได้นะครับรวมปลูกต้นไม้ไปด้วยกันก็ขั้นต่ำาสิบาบาทนะครับผมหรือจะสมัคร4ี0บาทก็ได้นะครับ<ไ>พูดมาทุกคลิปนะครับผมช่วยสมัครกันด้วยไปแล้วผมวจะมาคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนไมับ